ปลอดภัยครับผมผมช่องชนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกหนึ่งคลิปครับ ผมก็พามาตี ปลาช่อนครับ ตามข้างทางแล้วทีนี้ผมก็มาเจออ่างเก็บน้ำครับ นี่ครับ แต่มันก็น้ำน้อยแล้วครับ เหมือน ว่าเขาดูดเข้าไปทำนากันครับ ก็วันนี้ผมก็จะใช้เป็นกระดี่นี่ครับ เป็นกระดี่ซุปตาครับ สีส้มครับนี่ครับ ผมก็จะลองใช้กระดี่ตัวนี้ดูครับ เพราะว่าเห็นสีมันแจ่มดีครับ เดี๋ยวลองไปชมกันครับว่ากระดี่ซุปตาจะมีแต้มเปล่าครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ กัดเหยื่อผมหลายทีครับนี่ครับ แต่ดูเป็นปลาช่อนจ้อครับ กัดหลายทีจะเป็นปลาช่อนจ้อครับนี่ครับ ตัวเล็กครับ รอลุ้นต่อครับ นี่ครับ เป็นกระดี่ซุปตาครับสีส้มครับแต้มที่สองครับนี่ครับตัวนี้ใหญ่มาหน่อยครับ แต้ม ตัวนี้แต้มที่สามครับก็เคืองขึ้นมาเรื่อยๆครับนี่ครับ สวยเลยครับแต้มที่สามครับกับกระดี ซุปตาครับผม ครับก็วันนี้ผมขอไปก่อนครับหมดเวลาแล้วครับก็วันนี้ก็มีแต้มอยู่สองสามแต้มครับ ก็ยังโอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้หมดเวลาแล้วครับเดี๋ยวไปก่อนครับสวัสดีครับ